ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่าน ข้าพเจ้านางโฉมวิไล ตั้งเวโรจน์สกุล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน wangprawanghai ขอสรุปผลการปฏิบัติงานดังนี้ ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้าน wangprawanghai สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขตหนึ่ง สถานที่ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนมดแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี มีเขตพื้นที่บริการสองหมู่บ้าน ได้แก่ หมู่เจ็ด บ้านวังไฮ และหมู่แปด บ้านวังพระ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบห้า คน มีการบริหารชั้นเรียนโดยมีครูผู้สอนครบชั้น และจัดการเรียนการสอนตามวิชาเอกหรือตามความถนัด ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าในฐานะผู้นำทางวิชาการได้ดำเนินการบริหารงานวิชาการตามกระบวนการบริหารงานวิชาการ โดยจัดให้มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ให้เป็นไปตามหลักสูตร มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น สนับสนุนให้มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กำหนดให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการประเมินผลการจัดการเรียนรู้และนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งยังส่งเสริมให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยสนับสนุนให้มีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning ในวิธีการต่างๆ ในทุกระดับชั้นและทุกกลุ่มสาระเพื่อสนองนโยบาย ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าพเจ้าส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษาเพื่อกำกับ ติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดจนดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาบรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารงานโปร่งใสตรวจสอบได้ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา และมีการริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และให้ความสำคัญกับระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง ส่งผลให้มีระบบบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นระบบ บริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อสร้างความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยโรงเรียนบ้าน wangprawanghai ได้ให้การดูแลนักเรียนทั้งด้านสุขภาพ และโอกาสทางการศึกษาอย่างเต็มที่ตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละคน เช่น การจัดหาทุนการศึกษา การรับบริจาคอุปกรณ์ทางการศึกษาหรืออุปกรณ์กีฬาสำหรับผู้เรียนเป็นต้น ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ดำเนินการด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารงานผ่านโมเดลต่างๆ เป็นการบริหารเชิงรุกในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า ส่งผลให้มีการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบและบรรลุผลตามเป้าหมายที่วางไว้ อีกทั้งมีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนาสร้าง หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันอุปกรณ์สื่อสารมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนบ้าน wangprawanghai ได้จัดการศึกษาและการเรียนรู้ให้เข้าถึงผู้เรียนผ่านเทคโนโลยี มีการสร้างเครื่องมือหรือสื่อการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงการศึกษาได้ทุกที่ทุกเวลา ในรูปแบบที่เหมาะสมกับการเรียนรู้และข้อจำกัดหรือความจำเป็นเฉพาะบุคคล นอกจากเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ยังเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยด้านการเรียนรู้ได้อีกด้วย ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อเป็นการพัฒนาการเรียนรู้และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และเพื่อเป็นการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยการปลูกฝังและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม มีคุณลักษณะที่ดีสำหรับการดำรงชีวิตในสังคม และมีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยมีการริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีการให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน เป็นการเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาและรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ อีกทั้งยังมีการนำความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น ตามที่ข้าพเจ้าได้พบสภาพปัญหาในการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จึงได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยมีประเด็นท้าทายเรื่องการริเริ่มพัฒนา ส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา และจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานชาติ ผู้เรียนมีความปลอดภัยรอบด้าน มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีทักษะอาชีพ และมีทักษะชีวิตตามศักยภาพของตนเอง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านที่ให้เกียรติประเมินในวันนี้ ขอบคุณค่ะ